สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ผมนายธนากรนิรัคีนี หัวหน้าแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์เปิดทำการเรียนการสอนอยู่สองระดับได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงครับ การจัดการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงานในด้านระบบภาพ ระบบเสียง ระบบกล้องวงจรปิด ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ งานด้านอุตสาหกรรม หุ่นยนต์ ระบบ ไอ โอ ที และอากาศยานไร้คนขับ จุดเด่นของแผนกวิชา ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการออกแบบติดตั้ง ระบบภาพ ระบบเสียง ระบบกล้องวงจรปิด ระบบการสื่อสาร งานในด้านอุตสาหกรรม หุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรม และระบบเกษตรอัจฉริยะ